สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวบอลไทยไร้เทียมทานธีราทรจรดปากกาล่าแชมป์สมัยที่ 10 เดิมพันตำนานบทใหม่ สะเทือนวงการลูกหนังไทย เมื่อโกอุ้มธีราทรบุญมาทัน ยอดนักเตะจอมเก๋าวัย 35 ปี สยบทุกข่าวลือด้วยการจรดปากกาต่อสัญญากับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตอกย้ำสถานะคนสำคัญที่ทีมจะขาดไม่ได้ พร้อมเดินหน้าเต็มกำลังสู่ภารกิจประวัติศาสตร์ไล่ล่าถ้วยแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 10 ของตนเอง ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ แม้ตัวเลขอายุจะล่วงเลยเข้าสู่ 35 ปี แต่สำหรับธีราทรบุญมาทัน มันเป็นเพียงแค่ตัวเลขที่ไร้ความหมาย โกอุ้มยังคงเป็นหัวใจของทีมอย่างแท้จริง ทั้งในฐานะผู้นำที่กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมในสนาม และเป็นแบบอย่างของความเป็นมืออาชีพนอกสนาม วินัยและความทุ่มเทของเขายังคงเข้มข้นไม่ต่างจากสมัยที่ไปสร้างชื่อเสียงสถานเวทีเจลีกประเทศญี่ปุ่น มาตรฐานที่ไม่มีวันตกหล่นนี้เองคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขายังคงยืนหยัดอยู่ในสมรภูมิฟุตบอลระดับสูงสุดได้อย่างสง่างาม และเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องเก็บรักษาไว้ การต่อสัญญาครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการยุติทุกกระแสข่าว แต่ยังเป็นการประกาศกร้าวถึงเป้าหมายต่อไปที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นั่นคือภารกิจล่าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 10 ซึ่งจะเป็นการจารึกชื่อธีราทรในฐานะหนึ่งในตำนานผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลไทยอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง จับตาทุกย่างก้าวของชายที่ชื่อธีราทรบุญมาทันในฤดูกาลสำคัญนี้ เดิมพันครั้งใหม่ที่ไม่ได้มีแค่ตำแหน่งแชมป์แต่มีตำนานเป็นเครื่องพิสูจน์
สบอลยืนยัน อิรัก ฮ่องกง ฟิจิ ร่วมประชันฝีเท้าฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 51 สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศยืนยัน ทีมชาติอิรักอันดับ 58 ของโลก ทีมชาติฮ่องกงอันดับ 147 ของโลก และทีมชาติฟิจิ อันดับ 150 ของโลก คือ 3 ทีมที่ตอบรับเข้าร่วมศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ 51 เป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นเกมนานาชาติ International A Match ตามปฏิทิน FIFA Day ระหว่างวันที่ 1 ถึง 9 กันยายน 2568 ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานถ้วยรางวัล Kings Cup สำหรับการแข่งขันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานถ้วยรางวัล Kings Cup ในการแข่งขันครั้งที่ 48 ประจำปี 2565 เป็นต้นมา โดยปัจจุบันจึงนับว่าถ้วยพระราชทานนี้มีความเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และเก่าแก่เป็นอันดับ2ของทวีปเอเชีย ขณะที่การเปิดรับข้อเสนอการเป็นเจ้าภาพสิ้นสุดลงไปแล้ว เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 ปรากฏว่ามี 3 จังหวัดที่ยื่นความจำนงเสนอตัวเข้ามาอย่างเป็นทางการ ภายใต้เงื่อนไขที่สมาคมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ คือจะต้องมีความพร้อมพื้นฐานตามเกณฑ์ต่างๆ ของแมตช์นานาชาติ ตามข้อกำหนดของฝ่ายจัดการแข่งขัน จังหวัดกาญจนบุรี สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี กลีบบัว จังหวัดสงขลา สนามกีฬาตินสุลานนท์ จังหวัดเชียงใหม่ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี โดยขั้นตอนต่อไปฝ่ายจัดการแข่งขันสมาคม ได้พิจารณาตรวจสอบความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันตามข้อกำหนด และแจ้งผลการคัดเลือกให้ทราบต่อไป ภายในงาน FA Thailand Awards 2024/2025 Beyond Limits ในวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ The Banquet Hall at ณธงเหม่งใจ โดยคณะกรรมการที่สมาคมได้ทำการพิจารณาอย่างดีที่สุด ทั้งในมิติของฟุตบอล คุณภาพการแข่งขัน มิติทางเศรษฐกิจ มิติส่งเสริมการท่องเที่ยว และมิติของกระแสฟุตบอลภายในจังหวัด
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพลิกโฉมครั้งประวัติศาสตร์ ทุ่มทุนคว้ายุโรปคอนเน็กชันเขย่าบัลลังก์เอเชีย บุรีรัมย์ประเทศไทย ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สร้างความสั่นสะเทือนให้วงการฟุตบอลไทยอีกครั้ง โดยการปรับเปลี่ยนนโยบายการเสริมทัพครั้งสำคัญสำหรับฤดูกาล 2025/26 ประกาศกร้าวทิ้งกลิ่นอายแซมบ้าที่คุ้นเคย หันหัวเรือมุ่งสู่ตลาดยุโรปเต็มตัวภายใต้คอนเซปต์ยุโรปคอนเน็กชันซึ่งถือเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่แฟนบอลต้องจับตามองอย่างไม่กระพริบ จากบราซิเลียนสู่ยุโรเปียน ที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จอย่างสูงกับการเฟ้นหานักเตะฝีเท้าฉกาจจากบราซิล ซึ่งกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของสโมสร ในการไล่ล่าแชมป์ลีกสูงสุดของไทยมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในฤดูกาลใหม่นี้ พวกเขาเลือกที่จะแตกต่างและท้าทายกว่าเดิม ด้วยการนำเข้าขุนพลต่างชาติสายเลือดใหม่ จากทวีปยุโรปเป็นหลัก ดีกรีไม่ธรรมดาประสบการณ์เวทียุโรปคับแก้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เมื่อรายชื่อนักเตะใหม่ที่ตบเท้าเข้าสู่รั้วช้างอารีนาล้วนแล้วแต่มีโปรไฟล์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และผ่านการชิงเชียนในลีกระดับสูงของยุโรปมาแล้วอย่างโชกโชน อาทิ โรเบิร์ตซู เพลย์เมคเกอร์ชาวออสเตรีย ดีกรีแชมป์ลีกออสเตรียกับเรดบูลซาลบวก และเคยโลดแล่นในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันกับฮอฟเฟนไฮม์มาแล้ว พร้อมประสบการณ์ในศึกยูโรปาลีก
โรเบิร์ต เบลเออร์ กองหลังสัญชาติเยอรมัน อดีตผู้เล่นของแวร์เดอร์เบรเมนในศึกบุนเดสลีกา การันตีความแข็งแกร่งในเกมรับ ฟิลิป สโตยโควิช แบ็กขวาดีกรีทีมชาติมอนเตเนโกร ผ่านการลงเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรปมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกกับทีมดังอย่างเรดสตาร์เบลเกรด เนมันยา นิโคลิช กองหน้าชาวเซอร์เบียที่มีประสบการณ์ในรอบคัดเลือกยูโรปาลีก พร้อมจะมาเสริมความเฉียบคมในแดนหน้า เป้าหมายใหญ่ ยกระดับสู่ AFC Champions League Elite การยกเครื่องทีมครั้งนี้คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า เป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้หยุดอยู่แค่การทวงคืนความยิ่งใหญ่ในประเทศ แต่เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อต่อกรกับสโมสรชั้นนำของทวีป ในศึก AFC Champions League Elite การผสมประสานระหว่างแท็กติกที่เข้มข้น สไตล์ยุโรป กับความเร็วและทักษะของนักเตะไทยชุดปัจจุบันทำให้ทัพปราสาทสายฟ้าในฤดูกาล 2025/26 น่าจับตามองอย่างยิ่ง แฟนบอลคงต้องอดใจรอชมว่า ยุโรปคอนเน็กชันจะสามารถนำพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทะยานไปได้ไกลแค่ไหนบนเวทีระดับทวีป ปิดฉากทุกข่าวลือ คิมมินฮยอก ปราการหลังอดีตแข้งบุรีรัมย์เปิดตัวซบเปอร์ซิบบันดุง แชมป์ลีกอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับอนาคตของคิมมินฮยอก อดีตปราการหลังชาวเกาหลีใต้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่ล่าสุดบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทัพเปอร์ซิบบันดุง ยอดทีมแชมป์ลีกสูงสุดของอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการ การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่คิมมินฮยอกหมดสัญญากับทัพปราสาทสายฟ้า หลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้เขากลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ที่สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เดินทางกลับไปพักผ่อนที่ประเทศเกาหลีใต้ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสร สำหรับเปอร์ซิบบันดุง ถือเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ของอินโดนีเซีย และเพิ่งจะโชว์ฟอร์มสุดแกร่งคว้าแชมป์ลีกาวันอินโดนีเซีย ในฤดูกาล 2023-24 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ การได้ตัวคิมมินฮยอก ซึ่งมีประสบการณ์โชกโชนในไทยลีก จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับให้กับทีม เพื่อเป้าหมายในการป้องกันแชมป์และสู้ศึกในฤดูกาลหน้าต่อไปอย่างไม่ต้องสงสัย ด่วน สตอยโควิชจ่อเสียบโควต้าต่างชาติบุรีรัมย์แทนที่ดีออนคูส บุรีรัมย์ยูไนเต็ดร้อนระอุ ฟิลิป สตอยโควิช แบ็คขวาชาวมอนเตเนโกรจ่อคิวขึ้นแท่นเป็นหนึ่งใน7ขุนพลต่างชาติปราสาทสายฟ้า ลุยศึกไทยลีกฤดูกาล 2025/26 หลังโชว์ฟอร์มเข้าตาในช่วงปรีซีซั่นจ่อเสียบแทนที่ดิออนคูสที่อำลาทีมไปก่อนหน้านี้ การเสริมทัพของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลใหม่ ยังคงเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้น โดยเฉพาะในตำแหน่งแบ็คขวาที่ว่างลง หลังจากการขาดหายไปของดีออนคูสกับกันทีนคนสำคัญ ซึ่งล่าสุดดูเหมือนว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายกำลังจะถูกเติมเต็มโดยฟิลิป สตอยโควิช ตัวเต็งหนึ่งเดียวในตำแหน่งแบ็คขวา จากการวิเคราะห์ขุมกำลังนักเตะต่างชาติชุดปัจจุบัน สตอยโควิชกลายเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะถูกลงทะเบียนในโควต้านักเตะต่างชาติ ด้วยเหตุผลสำคัญคือตำแหน่งการเล่นที่ทีมกำลังต้องการโดยตรง แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการคาดการณ์ว่าแพทริก บาวเออร์กองหลังชาวเยอรมันอาจจะถูกโยกมาเล่นในตำแหน่งนี้ แต่จากการลงสนามในเกมอุ่นเครื่องล่าสุด บาวเออร์ถูกใช้งานในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวกลาง ซึ่งเป็นตัวออกบอลทำให้โอกาสของสตอยโควิชในตำแหน่งแบ็กขวาธรรมชาติยิ่งสดใสมากขึ้น บทพิสูจน์ครั้งสุดท้ายก่อนเส้นตายส่งชื่อ อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างยังคงอยู่ในสายตาของทีมงานผู้ฝึกสอน การฝึกซ้อมและโปรแกรมอุ่นเครื่องที่เหลืออยู่จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญ ที่จะชี้วัดฟอร์มการเล่นและความพร้อมของนักเตะทุกคน ก่อนที่จะมีการตัดรายชื่อและส่งลงทะเบียนอย่างเป็นทางการ แฟนบอลปราสาทสายฟ้าต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดว่า ขุนพลต่างชาติทั้ง 7 คนสุดท้าย ที่จะได้ลุยศึกไทยลีกฤดูกาลใหม่จะเป็นใคร แต่ที่แน่ๆ ณ เวลานี้ ชื่อของฟิลิป สตอยโควิชได้กล่าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและมีโอกาสสูงที่สุดแล้ว